ใช่
เค็มไหมทะเล
ไม่ไม่ได้กินน้ำเข้าไป คนอะไรจะกินน้ำทะเล
ไม่น่าไม่ผมก็ไม่น่าถาม ตอนนี้น้องเขาก็มีของมาโชว์นะครับ เห็นวิ่งกลับบ้านไปแป๊บหนึ่งไปเอาของมาโชว์ นี่อะไรนี่มันน้ำดื่มมาของมาโชว์โชว์น้ำดื่ม แล้วเนี่ย อันนี้คืออะไร
แม่มาเขียนหวยตรงนี้ผมก็เลยใช้ใช้สีดำทับ
โอเค เข้าใจได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดดิ
สวัสดีฮะ
พูดดิ
เอาเอาใครต้องพูดไหนบอกโชกุนจะพูดไง
อ้าว
ฝึกไว้ฝึกพูดเออ
Wow.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ งั้นเอาใหม่เดี๋ยวลุงพูดเอง โอเคป่ะ ใครทาแป้งให้วะเนี่ย ฮะ
ยาย
ทาเองเหรอ
ยาย
ชอบสไตล์นี้ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KwaChaDang นะครับผม วันนี้เราก็เหมือนเดิมครับอยู่กับหลานนะครับ น้องโชกุน วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมอะไรกันดีครับ
พาพาท่านท่านผู้ชมไปไปหลังบ้านครับ
พาไปหลังบ้านครับเชิญครับ
Wow.
นี่ครับหลังบ้านนี่กำลังปรับปรุงอยู่ครับ
ก็เดี๋ยวตรงนี้จะต่อเป็นเอ่อ ชั้นสำหรับ นั่งเล่นชมวิวและทิวทัศน์นะครับผม นี่ขวักมือด้วย ก็ เอ่อตอนนี้เราประสบปัญหานะครับ วิกฤตการณ์คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสิบโมงครับ แดดเปรี้ยงเลยเมื่อกี้ลองไป เอ่อดูแถวป่า ปรากฏว่าอากาศมันร้อนจัด น้องเขาก็เสี่ยงต่อการ เป็นลมแดด นู่นทักทายผู้ชมมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังไหม
ผมได้รถใหม่มา
ได้รถใหม่มา เป็นรถอะไรวะ
รถครอบครัว
ฮะ
รถครอบครัว
รถครอบครัว อ๋อ ซื้อรถใหม่เหรอ
ใช่
อาทิตย์หน้าไปบางแสนกับลุงป่ะ
ได้นั่ง หนูหนูได้ไปหนูได้ไปแล้วทะเลอ่ะ
ไปมาแล้วเหรอ
ใช่
รู้จักด้วยเหรอบางแสน
รู้จักเพราะว่าบ้านตะพล
ทะเลใช่ไหม
ใช่
เค็มไหมทะเล
ไม่ไม่ได้กินน้ำเข้าไป คนอะไรจะกินน้ำทะเล
ไม่น่าไม่ผมก็ไม่น่าถาม ใครจะไปกินน้ำทะเลเล่น มีนะ มีคนกินเล่นนะ อยากรู้ไงนึกว่าเหมือนน้ำจืด
ใช่หนูเคยกินแล้ว
อ้าวสรุปเคยหรือไม่เคย
เคย
แล้วเป็นไง
เฮ้ยตรงนี้มด
มดดำมาดิ
ไม่เป็นไร
Wow.
ก็ค่อยๆคิดเดี๋ยวมันมันมันถ่ายไว้ตลอดเวลาไง
บอกได้มด
เดี๋ยวมันคิดอะไรออกก็ค่อยทำค่อยคุย นั่งคุยกันอย่างนี้ก็ได้ ถ้าไม่อยากเดินออกไปตากแดดอะ
นี่คุณเอาโทรศัพท์ออกมาถือดิ
ฮะ ทำไมอ่ะ
จะต่อยมะม่วง
มะม่วงไหนมันยังไม่แก่ลูกนิดนิดเดียวเอง จริงๆแล้วก็มีต้นมะม่วงกระจายอยู่ริมบ่อ หลายต้นอยู่นะครับแต่ว่าน่าจะหมดช่วงมาแล้ว นะครับผมทำไมอยากกินเหรอ
ใช่ ด้วยความเปรี้ยวหวาน
ถ้าไปเดิน
ไปหลังป่ากันปะ
นู่นนะนะ
ใช่ หลังป่า
เคยไปเหรอ
ไม่เคยอ่ะ
โชกุนนำนะ
ครบ ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าโชกุนเป็นเจ้าถิ่นไง โชโชกุนเป็นเจ้าถิ่นแล้ว ต้องพาไปสำรวจเคยเข้าไปปะ
ผมไม่เคยเข้า
อ๋อแต่มันไปได้แค่ตรงนี้นะเพราะว่าถ้าไปข้างหลัง มันจะเป็นพวกบ่อน้ำบ่อเลี้ยงปลาอะไรพวกเนี้ย มันก็จะเข้าไปได้แค่ตรงทางเดินนิดหน่อยตรงนี้แหละ
ทำยังแบดแบดจังวะเธอไม่ยังกับผู้ชายแบดบอยแต่เป็นน้องแบดบอยแบดบอย
ทำไมต้องเป็นเพลงนี้มันชอบตรงไหนอธิบายให้ลุงฟังหน่อยดิ ทำไมถึงชอบเพลงนี้
ก็เขาเป็นนักร้องที่ดังไปหรอ
อ๋อเป็นนักร้องดัง
เขาชื่อว่าพี่ไม้กับพี่เป็น
เขาเป็นนักร้องดังเลยชอบ อ่ะแล้วไม่ได้ชอบเกี่ยวกับเพลงเหรอ
ชอบทั้งเพลงทั้งคน
อ๋อชอบทั้งเพลงทั้งคน เอา ตอนนี้น้องเขาก็มีของมาโชว์นะครับเห็นวิ่งกลับบ้านไปแป๊บหนึ่งไปเอาของมาโชว์
นี่
นี่อะไรนี่มันน้ำดื่มมาของมาโชว์โชว์น้ำดื่ม
ให้หน่อย ให้หน่อย เปิดให้หน่อย
อ่ะชามะนาวเปิดให้หน่อยถูกใช้งานซะแล้ว อ่ะ เดี๋ยวให้ดูผลงานครับ ผลงานของน้องโดนทำบุญริวครับ นี่ครับผม อยู่ในวันสอง เดี๋ยวดูดิ
ตัวเลขก็มีนะ
นี่ครับการบวกเลข ถูกหมดเลย แล้วเนี่ยอันนี้คืออะไร
แม่มาเขียนหวยตรงนี้ผมก็เลยใช้ใช้สีดำทับ
<laughs> โอเคเข้าใจได้